ย่อหน้าถัดไปนะครับ Mansuri et al นะครับ et al นี้ก็คือก็คือ and al นี่แหละ Mansuri และคณะนะครับ อันนี้คือกรณีที่บทความมันมีผู้เขียนหลายคนใช่ไหมครับ มากกว่าสองอะเนาะเช่นสามคนขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไม่อยากจะแบบเขียนยาวๆว่าแต่งมีใครบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะใช้แบบนี้เนาะ แมนซูรีและคณะเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะตีพิมพ์สิ่งที่เรียกว่า review article นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลกระทบของ climate change นะครับ ที่มีต่อคุณภาพอากาศภายในอาคารนะครับ Indoor Air Quality หรือว่า ไอ เอ คิว นะครับ เราจะเห็นคำว่า review ใช่ไหมที่แปลว่าทบทวนเนี่ยคู่กับคำว่า on เนาะแล้วก็ impact ของอะไรนะครับ on อะไรนะครับ ผลกระทบของบางอย่างที่มีต่อบางอย่างนะครับ ทีนี้เอ่อเผื่อไม่ได้อยู่ในวงการวิชาการเนาะเอ่อ review article เนี่ยก็หมายถึงบทความที่เป็นการเอ่อคือบทความมันอาจจะมองว่ามีสองอย่างนะ บทความวิจัยอันนี้ก็เป็นงานของเราเองใช่ไหมครับ เราศึกษานู่นนี่นั่นทดลองนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเราก็ตีพิมพ์เป็นบทความออกมา แต่ว่าถ้าเป็นบทความรีวิวหรือว่าเป็นเขาเรียกบทความปริทัศน์มั้งเอ่อ review article เนี่ยก็หมายถึงบทความที่เราไม่ได้ไม่ได้ทำวิจัยไม่ได้ทำทดลองเองนะครับ เราไปอ่านงานของคนอื่นเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็มาสรุปความเป็นบทความบทความหนึ่งนะครับ ก็เป็นบทความที่เราไปทบทวนวรรณกรรมมาทบทวนไปเอ่อเรียกว่าอะไรนะไปอ่านบทความข้างนอกบทความเยอะๆนะครับ แล้วก็มาประมวลขึ้นเป็นบทความใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นบทความรวบรวมความรู้อย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเป็น review article นะครับเอ่อเนื้อหานี่ก็อยู่บนพื้นฐานของกลไกพื้นฐานนะครับ ของการถ่ายเทความร้อนและมวลและความชื้นนะครับ ที่มีผลต่อเอ่อ ไอ เอ คิว นะครับ ในสภาพแวดล้อมภายในอาคารนะครับ ที่สาที่ถูกกระทบอะนะครับ โดย โดยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ การทบทวนอันนี้เนี่ยก็ focus on นะก็ใช้กับ on อีกแล้วเนาะคำว่าเน้นนะก็จะใช้กับคำว่า on นะครับ เช่น focus on หรือว่า emphasize on อย่างเงี้ยนะครับ ก็บทความฉบับนี้มันก็เน้นไปที่ แง่มุมทั้งหมด สี่ ด้านนะครับ The following four aspect ก็แปลว่าเนี่ยเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยที่จะตามมาเนี่ยก็คือ สี่ ด้านนี้มีอะไรบ้างนะครับ